เอาแล้วข้างในคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมืดจัง
ไม่เขาให้เข้าหรือเปล่า
เข้าได้เปล่า
ยันเลยเดี๋ยวนี้หัดถ่ายวงถ่าย vlog ไอ้ สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้เป็นวันที่ 20 กันยานะครับเป็น วันเกิดนะครับผมเป็นวันเกิดผมนะครับปีนี้ 28 ขวบแล้วนะครับผมงอก เต็มกระบาลนะครับไม่ต้องมานั่งหัวล้อกันหรอกเดี๋ยวพวกมึงก็แก่ผมไม่เคยล้อแม่ผมงี้นะผมงอกเยอะวันนี้กูงอกเอง <laughs> พี่เจนฮะ แจ้งมาดูคนดูหน่อย
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยเรามากัน4คนนะครับผมมีสกายโพสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับ
แล้วก็มีก๊อฟ
สวัสดีครับ
นะครับก๊อฟขับรถให้นะครับผมวันนี้เราจะไปไหนกัน <coughs> เฮียหวัดหรือวิดเนี่ย <laughs> วันนี้เราไปไหนกัน
ไปอะไรนะดำเนินภาวารีสอร์ทต้นบ้านต้นไม้สักอย่าง
ดำเนิน บ้านต้นไม้ไหนเปิดเพจให้ดูหน่อยนี่คุณเจนจองมาผมยังไม่รู้นะวันที่จองเนี่ยใกล้วันเกิดมากนะครับก็ตั้งใจว่าวันเกิดก็มาเที่ยวมาพักกันบ้าง
เรา
นี่ก่อนมาไอโพตัดคลิปไป7คลิปนะไม่นอนเลยนะครับตำรวจเจอแถวลาดพร้าวจับตรวจฉี่ได้บอกก่อนนะฮะนี่ที่นี่ท่านผู้ชม
ไป
นะครับค่าที่พักราคายังไงคุณเจน
5,400 บาท
5,400 บาทต่อคืนก็เปลี่ยนที่นอนฮะนะฮะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงช่วงนี้มันปลดล็อกนะครับผมก็จะแลดไปนู่นไปนี่หน่อยแล้ววันนี้ก็แนวแบบคุณหญิงคุณนายเลยวันนี้เราให้น้องมาขับรถให้คือผมก็ซิลอะตอนนี้นั่งซิลกินบรรยากาศไปคลิปนี้ใครตัดเนี่ยโพหรืออม
ไม่ครับผม
<laughs> สบายเลยโพตัดอะถ่ายเวียงๆช่วยๆได้เลยเนี่ยผมถ่ายอย่างนี้เลยนะเนี่ยอย่างนี้แหละเดี๋ยวโพมันไปทำให้นิ่งเองแต่ท่านผู้ชมรอดู โอเคเดี๋ยวเจอกันที่พักครับผม วันเกิด ออกมาเที่ยว
เขาอ้วน
ฮะ
แล้วเขาอ้วนไหม
มันทำไมวะก๊อฟ ฮะกูอยากออกมาเที่ยวแบบคนปกติอ่ะฝนไม่ตกอีกแล้วท่านผู้ชม
รอบที่แล้วเรามาก็ตก
เราเวลามาก็ตกมารอบนี้ตกเหมือนเดิม กอบค่อยๆไว้
ไม่พี่ไม่รีบ
แบบ
จากทำไงดีอะ
ถามคนขับค่ะ
เชื่อโพหลับไม่รู้เรื่องเลยมึงหลับวะเนี่ยโอ้ยแม่งมีอะไรอีกเนี่ยโอ้โหข้างทางเฮ้ยก๊อฟมึงมาถูกปะเนี่ย
ถูกตาม GPS เลยพี่
พี่เชื่อ กูอยากกลับบ้านอันนี้คือเราขึ้นรถนี่เลยเหรอ
ครับผม
เท่เกิน
ผมนั่งไหนนั่งหน้านั่งหลัง
นั่งเลยนั่งเลยอย่ารู้
เห็นที่เรา
อันนี้เป็นรถไฟฟ้าเหรอฮะ เฮ้ย ได้กูซื้อไปใช้ที่บ้านมั้ง
ขับไปไหนได้อะคะ
ก็ขับวนในหมู่บ้านเนี่ย เพราะแต่อากาศเขาดีดีแต่กูไปเที่ยวไหนทีไรนะฝนแม่งตก ชีวิตไปบ้างโพ
ดีครับ
ดีคือ
อ๋อเย็นดีครับ
เอ้ย
อันนี้ทางไปร้านอาหารนะครับ
ครับผมอ๋อเมื่อกี้ทางไปร้านอาหารแต่พาท่านผู้ชมมาทัวร์ครับ
เชิญลูกค้าเช็คอินด้านในได้เลยครับกระเป๋าเดี๋ยวผมเอาลงให้นะครับ
ครับ ครับผมเฮ้ยเขามีน้ำไม่เล่นด้วย
แต่ยังมีชุดเปล่าเขาใส่ชุดว่ายน้ำ
ไม่มีชุด
ปกติกล้องให้กับน้ำไหมครับ
ไม่รู้อ่ะกล้องพี่อ่ะ
โอ้ยท่านผู้ชมบรรยากาศเขาดีมากเนี่ยเดี๋ยวให้กอล์ฟแพนให้ดู
ฮะ
เออ
แล้วมึงจะทำตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องดึงหรอก
เปรี้ยวๆอร่อยนะ อะไรวะ มันก็เปรี้ยวๆอ่ะเอาไปห้องเดียวไป
ห้องไหน
เออห้องอยู่ไหน ชิวตกใจเลย ใครมายืนมองกู
ตกใจเลย
โอ้
ภาษามาพี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ผมมองอยู่ผมก็ตกใจเลย
โอ้นี่เขาทำเพิ่มนะ
อืม
มันเก่าไม่ได้เลยอะ
โอ้มีเรือด้วย
ข้างหลัง
เนี่ยที่รักสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้
ใช่ค่ะประภาคารก็ถ่ายได้นะคะ
อ๋อเฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาออกมาทัวร์
เออพี่อ่างด้วย
อ่างใหญ่มากเลยนะ
นี่ยังไม่เห็นห้องพักนะผมรู้สึกว่าคุ้มเงินแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจ่ายไป 5,000 กว่าบาทขึ้นไปดูข้างบนพร้อมกันท่านผู้ชมปะ
สองคนนี้ยังไม่เห็นห้องใช่ไหม
ยังเขายังไม่เห็น
เห็นรูป
ท่านผู้ชมบ้านดีมาก
โอ้โห
โอ้น่ารักมากโคตรดีเลยโผล่นอนข้างบนน่ะนี่ท่านผู้ชมเห็นป่ะมี
บนหลังคา
บันไดขึ้นไปข้างบนด้วยครับนะฮะแล้วการตกแต่งเขาแบบน่ารักจังเลยท่านผู้ชมดูตรงนี้นี่โอ้เป็น soft touch เอ้ยไม่ soft touch soft close เขาทำเหมือนกล่องใส่ศพเลยอะ
เฮ้ยทีสมบัติ
ข้างในมีศพเนี่ย โอ้ทีวีจอเบ้อเร่อ
65 นิ้ว
โอ้โห นี่ด้านนอกนะครับยังไม่พักก็รู้สึกถึงความคุ้มเลยเนี่ยอันนี้ห้องน้ำ
รีวิวหน่อยพี่
พาท่านผู้ชมมาดูห้องน้ำก่อนเลยน่ารักจังเลย นี่เป็นระบบออโต้ส้วมไฟฟ้านะครับขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าก็ปะบันไดมันน่าตื่นเต้นจังเลยก็
โอ้โห
เหมือนห้องบันไดอะ เขาออกแบบมาดีจังเลยที่เราก็อยากได้บ้านแบบนี้ชั้นบนก็ให้ลูกอยู่แต่ยังไม่มีลูกนะอ้ายหมอนนิ่มมากก๊อฟเอ้ย
แต่ต้องนอนห่างๆนะให้กลัวมันกลน เออ
ที่รักมันดีมาก part ที่แล้วเนี่ยเราไปคุ้มดำเนินรีสอร์ทนะครับผมเนี่ยเคยประกาศลั่นวาจาไว้นั่นคือที่พักที่ดีที่สุดในชีวิตผมแต่ตอนนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยนะครับที่นี่ชื่ออะไรนะ
ดำเนินภาวา
ดำเนินภาวะคืออยู่ใกล้ๆกันท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาให้รางวัลนะครับว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย
เพราะว่าคอนเซ็ปต์เขาคล้ายกันมากเลยทุกอย่างไฟรูปแบบ
อ่ะฮะ ใกล้ๆกัน
พัดลมยังเหมือนกันเลย
พัดลมเหมือนกันเลยไม่รู้ว่าซื้อที่เดียวกันหรือเปล่าผมจำพัดลมไปตรงนี้ได้เผื่อพัดลมตัวเดียวกันด้วยนะยกมาที่นอนนี้มาที่อาจจะจำหมอนดิ
เนี่ยเขาอยากได้หมอนกันไปไว้ที่บ้าน
ขโมยไหม
ถูก
แล้วใครจะรู้อ่ะ
โอ้โหต้นไม้โคตรใหญ่
ข้างนอกโคตรดีอะบรรยากาศดีมากอุทยานเก่งว่ะหาที่นี่เจอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างนอกกันนะครับผมเดี๋ยวผู้ผมขอ พักผ่อนสักครู่นะครับ โอ้แต่ดีท่านผู้ชมดีมากเฮ้ยคืนนี้เล่นไพ่ปะ
เดี๋ยวเอ้ย
ไปครับไปก่อนเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะท่านผู้ชมนะครับ ไปเลย
อืม
ไปดิ
แล้วพี่ถ่ายผมทำไม
ไปท่านผู้ชม หลังจากที่เราได้เห็นห้องพักนะครับได้เห็นสถานที่แบบคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปขึ้นเรือเราจะไปเป็นโจรสลัดกันนะครับผมการออกแบบของเขาดีมากเลยนะคือมันดูธีมแบบมันเข้ากันไปหมดเลยแถมที่นี่ยังมีเนื้อกวางให้ท่านผู้ชมได้ลองชิมนะครับไม่ว่าจะเป็นกวางตัวเล็กสามารถทำเป็นกวางหันนะครับเป็นคู่แข่งหมูหันนั่นเองมันขึ้นได้ใช่ไหมเรือเนี่ย
ขึ้นได้หรือขึ้นทางนี้เปล่าข้างหน้าเหรอ
ใช่ปะ เช็ดแค่ เอาแล้วข้างในคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมืดจัง
ไม่เขาให้เข้าหรือเปล่า
เข้าได้เปล่า
ข้างในคืออะไรอ่ะ
มืดตื่นเลย
เปลี่ยนธีมซะแล้ว
ดูน่ากลัว
รายการผีซะแล้ว
ไปถามมาก่อนไหมพี่
เหรอ
ไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไหม
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ่ะ
เขาน่าจะให้ถ่ายข้างบนหรือเปล่าข้างล่างมันอาจจะ
อ๋อเป็นห้องเฉยๆอะไรอย่างนี้เหรอ
ไปไม่ได้ ไม่เขาไม่ได้เปิดให้เราลงไป
เออก็อย่าทะลึ่งเลยครับผม
ถ่ายมืดเรามันมืด
เปลี่ยนธีมรายการซะละจากวอล์ก สมัยก่อนเขาน่าจะทำเป็นแบบแนวนั่งชิลไหมเพราะว่ามีที่นงที่นั่งด้วยนะครับเฮ้ยตรงนี้สวยตรงนี้น่าถ่ายรูปมากคุณผู้ชม
อืม ย้อนแสง
เฮ้ย
เฮ้ยพื้นสั่น ไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย
ไอ้ชิ้นนี่เรือจริงเหรอเนี่ย
พื้นสั่นอ่ะ
คุณว่าพบท่านผู้ชมไม่คิดผม
พื้นสั่น
แล้วมันเหมือนหางเสือหางเสือมันทำงานอะ
มีให้ดูไหม
ไอ้เหี้ยหางเสือมีหางเสือไหม เชี่ยเขามีสารด้วย
เหี้ย
เนี่ยมันพื้นมันสั่นเนี่ยพอโยกแล้วพื้นมันสั่น
เอ๊ะได้ยินเสียงด้วย
ใช่มันไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไรเลยมันจะสั่นเพราะว่าอันนี้
เหรอ
อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
มันหนักเฉย
อ๋อ
โอ้ตกใจ
กูจะออกเรือซะแล้วตรงนี้มีแม่น้ำด้วย ก็จะเป็นลูฟี่ ถ่ายรูปเหรอ
ๆเขาถ่ายให้ที่รัก
ไม่ละเขาแอคไม่ค่อยเป็นดิ
เพราะมันน่ากลัวไปข้างในมันมืด
โอ้ข้างในไม่โคตรน่ากลัวเลยคุณผู้ชม
อืม
ในระหว่างที่เราถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วยเนี่ยนะครับฝนก็ตกลินๆตลอดเลยนะไม่ว่ากูจะไปเที่ยวไหนฝนก็ตกเหลือจะเชื่อ ข้างบนมีคนด้วย
ขึ้นได้ครับว่าขึ้นได้
เออเขาบอกขึ้นได้นะ
โอ้โหโอ้โห
เชฟก๊อฟ
ฮะ
กูกลัวความสูง
<laughs> ทันแล้ว
ที่รัก
พี่จับเป็นตุ๊กแกเลย
ที่รักก็กลัวความสูง ท่านผู้ชมเห็นภาพมันยังไงไอ้ก๊อฟมึงถ่ายคนอื่นถ่ายกูดิ
ถ่ายวิวเหรอ
ถ่ายไปเถอะ
ใช่อันนี้เป็นบ้านแบบบ้านท่อ
ย้อนแสงโคตรๆเลยอะพี่
เหรอ
แต่อันนี้เป็นบ้านท่อ
อืม
มีบ้านท่อด้วยเหรอ
เนี่ยมันเป็นท่อ
นี่ไง
เหรอ กูเจ๋งว่ะกูเหี้ยขาสั้นเลยอะ
เป็นไรพี่
กลัวความสูง หนึ่งตุ๊กแกสองความสูง
กลัว
กบจิ้งจกตุ๊กแก
เอาความสูงไม่กลัว
ไม่จริงหรอกเดี๋ยวลองเอากบมาดูไม่กลัวจริงเปล่า
<laughs> ไม่ต้องหรอกครับ
ตรงนี้มีซุ้มไม้ไผ่ท่านผู้ชมพาไปดู สวยนะตรงนี้เหมือนเป็นทางเดินเชื่อมครับเพื่อที่จะไปห้องอาหารต่อว้าว ตั้งจับมือเขา
โอ้โห
ไปพรีเวดดิ้ง
พรีเวดดิ้ง
พี่ซ้อมไว้เหรออีกรอบหนึ่ง
ซ้อมไหมอะไรวะ
เปียกหมดเลย
เหนื่อย กูอยู่ห้องตั้งนานเป็นชั่วโมงฝนไม่ตกพอกูบอกก๊อฟเดี๋ยวเราออกมาถ่ายวิวให้คนดูดูกัน ฝนตก
PRIMKUNG
ไปห้องกัน ใช่เนี่ย
ไปแล้ว
ไอ้ไม่บอกมาแล้วกูลงคนแรกเลยเหรอ
เอาคนแรกเลยดิ คุณเจไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
ไม่ลงไม่ลง
อ๋อไม่ลง เป็นไงอุ่นไหม
อุ่นอุ่น อุ่นแบบอุ่นมากอ่ะ
อ่าตั้ง
เชื่อมีไฟเลเซอร์ด้วย
มันเปิดตรงนี้
เฮ้ยมีไฟเลเซอร์ ไอ้เหี้ย โอ้ มันโดนยิงหลัง อุ้ยดีพูดลงมาดิ
ลงเลยเหรอครับ
ลงเลยโธ่
แต่อ่างเขาใหญ่ไง
อ่างเขาใหญ่เป็นไงบ้างลองตรงนู้นลองตรงนู้น ตรงนู้นเหมือนโดนถีบหลังเลยท่านผู้ชมเหมือนจริง ไงสบายปะ นะ
แล้วอะไรบังเหรอมันหรือไม่มีอะไรบัง
ไม่มีอะไรบังตามึงไม่ดี จริงๆเราหน้ามาอย่างนี้เดือนละครั้งนะ
โควิดนะครับ
จริงๆแล้วพวกผมเนี่ยไปเที่ยวอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยก็คือสมัยก่อนอาจจะมี2 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันช่วงโควิดนะครับก็เลยห่างหายกันไปเลยตอนนี้เนี่ยช่องเรามีช่างตัดต่อ2 คนนะครับผมขอคุยหน่อยเพราะว่าตอนนี้บ้านกำลังใหญ่ขึ้นตอนนี้เนี่ยมีผมที่เป็นเจ้าของช่องใช่ไหมมีพี่เจนทำบัญชีนะครับมีสกายโพเป็นหัวหน้า editor นี่คือหัวหน้า editor นะเนี่ยอีกคนหนึ่งคือน้องโอมน้องโอมเนี่ยมาเป็น editor เพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่าผมวางแผนไว้ว่าเดือนถัดๆไปตุลาพฤศจิอะไรอย่างเงี้ยผมจะลงคลิปวิดีโอบ่อยขึ้นคือปัจจุบันเนี่ยบ่อยแล้วนะแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะลงรายละเอียด detail ในแต่ละคลิปที่มันเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ก็เลยเปิดรับสมัครคนเพิ่มขึ้นตอนนี้นะอนาคตอาจจะมีตากล้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นในกอล์ฟนะอันนั้นคืออนาคตนะเผื่อแบบไปถ่ายด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยส่วน ไม่ว่าที่พักไหนนะสนใจอยากติดต่อ เราไปรีวิวให้ท่านแบบฟรีๆพี่เจนออกกล้องหน่อยแล้วคนดูคิดถึงแต่นี้พี่เจนเขาไม่ค่อยออกกล้องเลยคนดูก็คิดถึงไงเพื่อไม่ลงเหรอ
ไม่ลงไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา
อ๋อ พอมีอะไรอยากบอกคนดูหน่อย
เอาเรื่องอะไรอะครับ
เอาปิดที่รักปิดนี้หน่อยดิ แม่งเสียงดังแต่ไม่ได้ยินได้คุยอันนี้คือเราได้คุยกับ editor พอมีคนมาช่วยอีกคนหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้โอมาช่วย
พูดไงดีอะครับคือผม
รู้สึกดีไหมอะ
ก็รู้สึกดีส่วนหนึ่งนะครับ
เลขส่วนหนึ่งอะ
ก็รู้สึกแปลกๆครับเพราะว่ายังไงอะเราตัดมาคนเดียว3 ปีอะเนาะ
3 ปีจริงๆแล้วช่องเราเนี่ยทำจริงจังก็4 ปีผมตัดเองเนี่ยประมาณปีหนึ่ง ถึงปะ <laughs> คือตอนนี้ผมลืมวิธีการตัดคลิปแล้วนะคือเข้า Premiere Pro เนี่ยงงเลยนะว่าอ๋อกด C ต้องตัดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยโพเป็นคนจัดการหมดอย่างที่บอกนะท่านผู้ชมนะครับว่าจะพยายามพัฒนาคอนเทนต์คือถ่ายด้านนอกแล้วก็อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างคือผมอยากทำคอนเทนต์อาหารมากก็เราดูกันต่อไปละกันนะครับช่วงนี้ก็เย็นแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศโอ๊ะ ก๊อปฝ้ามันขึ้นเลนอะ <laughs> แล้วทำไงอะฝ้ามันขึ้นเลนอะ
ก็ต้องเช็ดไง
แม่งบอกคนดูแม่งบอกว่าพี่ปิมใส่ฟิลเตอร์หมอกมาเนี่ยไม่ใช่นะฮะมันก็ชิลอยู่เด้อ
เช็ดเลนก่อน
อ๋อไม่ต้องเช็ดหรอกดูเหมือนฟิลเตอร์ดิ
ได้เหรอครับผมเหงื่อแตกอะครับ
ทำไมอะ
มันร้อนอะ
ใช่เหรอน้ำมันร้อนไหมเหรอ
เออเนี่ยเหงื่อผมแตกเนี่ยครับ
เหมือนตอนที่คุย
กูออกเฟรมได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับผมก็จะมีกินข้าวนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ากับข้าวที่นี่เป็นยังไง รสชาติหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะรีวิวแบบตรงไปตรงมานะท่านผู้ชมนะเผื่อใครที่สนใจอยากที่จะมาเที่ยวนะครับก็มาโดนก็ได้ถือว่าเป็นการประกอบการตัดสินใจละกันขอตัวแบบว่าแช่ก่อน ชอบตรงเนี้ยตรงนี้น้ำแม่งแบบ
แทงหลัง
ตึกเหมือนโดนถีบอะ
เอาต๊อกก่อนไหม
ตอบเลย ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเราอยู่ในห้องอาหารนะครับของรีสอร์ทผมเนี่ยสั่งกับข้าวมาเยอะมากท่านผู้ชมนี่ กะเพรานะครับมีส้มตำปูปลาร้านะครับน้ำตกคอหมูย่างอันนี้คือ
ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งนะครับนี่ฮะ คือกลายเป็น signature ไปแล้วนะครับผมเฟรนช์ฟรายกุ้งแช่น้ำปลานะฮะแล้วข้าวผัดฮะท่านผู้ชมเอ๊ะรสชาติเขาจะเหมือนที่อื่นไหมนะ ก็เป็นไฟทำไมอ่ะ <laughs> กินข้าวตอน 3 ทุ่ม แล้วอยากจะลดน้ำหนัก ดีดี ส้มตำครับ ส้มตำเนี่ยเด็ดมันอยู่ที่ปลาร้า ส้มตำให้10 เต็ม 10ผมเป็นคนกินปลาร้าได้แบบผมกินได้เป็นไหอ่ะ ลองปลาร้าไหมพี่เจไม่ค่อยหิว คนหิวนั่งอยู่นี่ผมลองทุกเมนูนะได้คะแนนได้นะฮะตกคอหมูย่างครับ ของอร่อยทอดมันนะ รสชาติดีอ่ะรสชาติอาหารดี ราคาก็ เอาเรื่อง <laughs> กุ้งดี กุ้งสู้มากไปทุกที่สั่งทุกที่ฮะ กุ้งแช่น้ำปลาพร้อมกับน้ำจิ้ม นี่ไม่มีใครพูดอะไรเลยผมพูดอยู่คนเดียว น้ำจิ้มแปลกกุ้งดีฮะแต่น้ำจิ้มแปลก นะครับอาจจะไม่ได้โดนจิตโดนใจมากผมเป็นคนชอบน้ำจิ้มที่แบบปั่นสดๆทำสดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมากกว่านี่ก็รีวิวแบบตรงไปตรงมานะท่านผู้ชมนะอันที่แบบเตะปากเลยนะ ปูปลาร้า เดี๋ยวจะให้น้องๆกินข้าวแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จเนี่ย
อย่าลืมชิมข้าวผัดปูด้วย
งอเข้ามา
สักหน่อยครับ
เข้ามา เข้ามา10 10 8 5 5
กลาง
6นี่เลยคะแนนส่วนนี้ก็ตามพื้นอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ บอกขอตัวแล้วไง โอเคครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะครับ เวลาประมาณ 11 โมงนะครับ ก็ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมก็จะเช็คเอาท์ออกแล้วนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยที่พักที่นี่นะครับผมเอาทีละเรื่องนะ เรื่องที่พักก่อนละกันนะครับ ที่พักเนี่ยเต็ม 10 นะครับผมให้ประมาณ 9.5 หรือ 9 ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีบางจุดที่แบบด้วยมันเป็นบ้านที่ยกพื้นหรือเปล่าเนี่ยทำให้เวลานอนหรือว่าเวลาขยับตัวอะไรเงี้ยคือบ้านมันสั่นทั้งบ้านเลยนะครับ ก็จะมีแค่นั้นเตียงก็โอเคนะครับที่พักโอเคตู้เย็นห้องน้ำดีหมดส่วนเรื่องอาหารนะครับเมื่อวานออกไปกินก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูคลิปเช้าเนี่ยก็จะมีอาหารเช้าให้ก็ออกไปกินอาหารเช้านะครับก็อร่อยอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบพนักงานเติมของไม่ทันอะไรเงี้ยเพราะว่าคนเยอะนะครับวันที่ผมมานี่คนเยอะมากท่านผู้ชมเต็มทุกห้องเลยอาหารอร่อยครับมีข้าวต้มมีผัดหมี่ซั่ว แล้วก็มีเบรคฟาสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อร่อยส่วนเรื่องการบริการนะครับผมของพนักงานโดยรวมแล้วสำหรับผมดีนะดีอาจจะไม่ได้ดี เวอร์นะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่โอเคนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับตรงกระจกห้องน้ำอ่ะมันหลุดเปิดประตูไอ้ตรงห้องอาบน้ำอ่ะแล้วแม่งหลุดออกมาทั้งยวงเลยเว้ยผมก็เลยงงเฮ้ยหลุดได้ไงอะไรเงี้ยก็เลยโทรหาพนักงานเขาก็รีบวิ่งมาเลยเงี้ยนะครับมาจัดการให้ก็ดีอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องการบริการที่แบบโอเคมันอาจจะช้าไปหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันเข้าใจว่าคนมันเยอะคือคนมันเยอะจริงๆแล้วมีเรื่องไหนที่เราจะพูดอีกนะ <laughs> การพักผ่อนก็ดีครับดีนะครับจริงๆผมตั้งใจว่าจะทำคลิปแบบนี้เดือนละครั้งถึง2ครั้งอันนี้คือตั้งใจไว้เลยว่าอยากออกไปถ่าย vlog ด้านนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศภายนอกบ้างเดือนละครั้งอะไรแบบเนี้ยก็จะพยายามนะครับทำเรื่อยๆนะครับผมมีอะไรอีก ไม่มีแล้ว <laughs> อ่ะครับผมเดี๋ยวไปดูตอนเช็คเอาท์แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับมาเที่ยวครั้งนี้เป็นไงบอกความรู้สึกหน่อย
ก็สนุกดีถ้าไม่ติดว่าฝนตก
ตกยันวันนี้อ่ะท่านผู้ชมนะครับตกตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวไปเช็คเอาท์ก่อน อู้รำคาญแมสตัวเองมาก <laughs> ไปละไว้มีโอกาสเดี๋ยว ไปเที่ยวอีกนะครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปมาฝากวันนี้ขอบคุณมากครับเจอกันนะ